สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเราจะมาทำความเข้าใจคนรุ่นใหม่หรือ Gen Z เนี่ยผ่านพอร์ตการลงทุนของพวกเขากันค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากการสำรวจพฤติกรรมของนักลงทุน Gen Z ชาวอเมริกันนะคะ ก็คือคนที่เกิดหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ ซึ่งเขาก็เผยให้เห็น สิบ หุ้นยอดนิยมที่คนรุ่นนี้ถือครองกันอยู่
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง
ใช่ไหมคะ คือคนรุ่นนี้เขาก็จะพิเศษหน่อย เติบโตมากับสมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ตนี่คือเหมือนอากาศเลย หาข้อมูลหาอะไรก็ YouTube TikTok อาจจะรู้จักแบบ อีลอน มัสก์หรืออินฟลูเอนเซอร์ดังๆ ก่อนวอร์เรน บัฟเฟตด้วยซ้ำไปนะคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ มุมมองเขาก็จะต่างออกไปเลย
ค่ะ มุมมองต่อโลกต่อการทำงาน การใช้ชีวิต หรือแม้จะการลงทุนเนี่ย มันก็เลยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เอ่อค่อนข้างต่างจากรุ่นก่อนๆ ชัดเจนเลย วันนี้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่าทำไมหุ้น สิบ ตัวนี้ถึงเข้าไปอยู่ในใจ Gen Z ได้ แล้วการตัดสินใจลงทุนของเขาเนี่ย มันสะท้อนความเชื่อค่านิยม หรือว่ามันมีสัญญาณอะไรเกี่ยวกับเมกะเทรนด์ในอนาคตที่เราควรรู้บ้าง มาลองดูกันเลยค่ะ
ครับ คือจริง ๆ แล้วพอดูรายชื่อหุ้น สิบ ตัวนี้นะครับเอ่อเผินๆ ก็อาจจะดูเหมือนหุ้นเทคยอดฮิตทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ ก็ชื่อคุ้นๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ แต่พอเรามองลึกลงไปเนี่ย จะเห็นว่ามันไม่ใช่การเลือกตามกระแส หรือว่าดูแค่ผลประกอบการสั้น ๆ นะครับ แต่มันเหมือนเป็นการเอ่อโหวตด้วยเงินนะครับ ให้กับบริษัทที่พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงด้วยจริง ๆ ไม่ว่าจะในฐานะผู้บริโภคที่แบบใช้สินค้าหรือบริการนั้นอยู่แล้ว หรือในฐานะคนที่เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ในทิศทางของบริษัทนั้นๆ ครับ
กรรม ซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เนาะ
ครับ ไม่แปลกใจเลย
เริ่มที่ตัวท็อปฮิตตลอดกาลอย่าง Tesla ที เอส แอล เอ ก่อนเลยดีไหมคะ ดูเหมือนว่าสำหรับ Gen Z เนี่ย Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่แค่รถยนต์แน่นอนครับ เทสลาในสายตา Gen Z เนี่ย มันคือสัญลักษณ์ของเอ่อ disrupt อะครับ คือการท้าทายโลกเก่า มันเป็นไอคอนของการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ แล้วตัวอีลอน มัสก์เองก็มีบทบาทสำคัญในการสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าที่มันทรงพลังมาก ๆ เกี่ยวกับอนาคตพลังงานสะอาด การก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ
อืม
การลงทุนในเทสลามันก็เลยเหมือนการลงทุนในเรื่องเล่าแห่งอนาคตที่เขาเชื่อ แล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นจริง มากกว่าจะมองแค่ยอดขายรถยนต์ณปัจจุบันด้วยซ้ำไปครับ
น่าคิดมากเลยค่ะ คือเป็นการลงทุนในวิสัยทัศน์ ใน story ที่มันโดนใจเขา แล้วอย่าง Apple เอ เอ พี แอล ล่ะคะ อันนี้ก็ติดอันดับสูงมากเหมือนกัน คงไม่ใช่แค่เพราะ iPhone สวยหรือเปล่าคะ
อ่ะฮะถ้ามองผิวเผินก็อาจจะคิดแบบนั้นได้ครับ แต่พอมองลึกลงไปเนี่ย Apple มันคือการลงทุนใน Ecosystem หรือระบบนิเวศที่มันครอบคลุมชีวิตประจำวันของ Gen Z แบบเหนียวแน่นมาก
อ๋อ Ecosystem
ครับ ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลย iPhone MacBook AirPods Apple Music iCloud ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย การลงทุนใน Apple เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่ความภักดีต่อแบรนด์นะครับ แต่มันคือการลงทุนในบริษัทที่เป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ดิจิทัลของตัวเอง
อืม
คือเขาใช้มันทุกวัน เชื่อในความเสถียร ประสบการณ์ใช้งานที่ดี ถึงแม้จะอยู่ในสวนปิดก็เถอะ แล้วก็เห็นโอกาสจากฐานผู้ใช้ที่มันใหญ่มากๆ แล้วก็การขยายไปสู่บริการอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือมันฝังรากลึกในชีวิตประจำวันเขาไปแล้วจริง ๆ แล้วอย่าง Amazon เอ เอ็ม ซี เอ็น ล่ะคะ Gen Z ก็น่าจะซื้อของออนไลน์ผ่าน Amazon บ่อยแหละ แต่การลงทุนนี่ของมองไปไกลกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จุดที่น่าสนใจของ Amazon ในมุมมองนักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่หน้าบ้านอย่าง e-commerce นะครับ แต่คือหลังบ้านที่ทรงพลังมากๆ อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Amazon Web Services
เอ ดับเบิลยู เอส ที่เป็น Cloud
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นธุรกิจ Cloud Computing อันดับหนึ่งของโลกเลย Gen Z ที่โตมากับอินเทอร์เน็ต กับแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเนี่ย เขาเข้าใจดีว่า เอ ดับเบิลยู เอส คือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ที่ขับเคลื่อนโลกดิจิทัลที่เขาใช้งานกันอยู่ทุกวัน
อ๋ออ๋อ
มันคือการมองเห็นเครื่องยนต์ที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่แค่ตัวรถที่เราเห็นข้างนอกครับ
แสดงว่าพวกเขามองทะลุไปถึงโครงสร้างพื้นฐานเลยนะคะ ทีนี้มีชื่อหนึ่งที่น่าสนใจโผล่เข้ามา คือ เอ็น ไอ โอ เอ็น ไอ โอ เป็นบริษัทรถ อี วี จากจีน การที่หุ้นจีนเข้ามาติดอันดับด้วยนี่ มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ประเด็น เอ็น ไอ โอ นี้น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนหลายอย่างเลยหนึ่งคือ Gen Z มีความเป็น global citizen สูงนะ คือไม่ได้ยึดติดว่าเฮ้ยต้องเป็นแบรนด์อเมริกันเท่านั้น
อ่าฮะ
สอง คือเขาเปิดรับผู้ท้าชิงที่มีศักยภาพ ไม่กลัวที่จะลองของใหม่ โดยเฉพาะในตลาดที่กำลังโตเร็วอย่าง อี วี ซึ่ง เอ็น ไอ โอ เขาก็มีจุดเด่นเรื่องดีไซน์ มีนวัตกรรมอย่างเช่น สถานีสลับแบตเตอรี่ แล้วก็การเจาะตลาดจีนที่ใหญ่มาก
ใช่ใช่เคยเห็นข่าวอยู่ค่ะ
ครับ มันก็เลยเหมือนเป็นการเดิมพันกับม้ามืดที่เอ่อมีแววว่าจะขึ้นมาท้าชนยักษ์ใหญ่ได้ในอนาคต
เรียกว่ามองหา the next big things กันอยู่ตลอดเวลาเลย แล้ว Microsoft เอ็ม เอส เอฟ ที ล่ะคะ ภาพจำอาจจะเป็นบริษัทซอฟต์แวร์รุ่นใหญ่หน่อย แต่ทำไมถึงกลับมาอยู่ในความสนใจของ Gen Z ได้คะเนี่ย
เพราะ Microsoft เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่ายักษ์ใหญ่ก็ปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ
อืม จริงค่ะ
การเปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจคลาวด์อย่าง Azure ที่โตเร็วมาก ๆ การรุกคืบเข้าสู่โลก เอ ไอ อย่างจริงจังเลย ทั้งการพัฒนา Copilot แล้วก็การเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ใน OpenAI เจ้าของ ChatGPT เนี่ย มันทำให้ Gen Z ไม่ได้มอง Microsoft ว่าเป็นบริษัทเออเก่าแก่น่าเบื่อ แต่เป็นยักษ์ที่ตื่นแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับมาเป็นผู้กำหนดเกมในยุค เอ ไอ อีกครั้ง พวกเขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แล้วก็ศักยภาพในการเติบโตครั้งใหม่ครับ
พอพูดถึง เอ ไอ แล้วอีกชื่อที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ NVIDIA เอ็น วี ดี เอ อันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาก ๆ ในช่วงหลัง ๆ มานี้
ชัดเจนมากครับ NVIDIA นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยของการลงทุนแบบ Picks and Shovels ในยุคตื่นทอง เอ ไอ
Picks and shovels ยังไงคะ
ก็คือไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการพัฒนาแอป เอ ไอ ก็ตามนะครับ แต่ทุกคนก็ต้องการพลั่วหรือเครื่องมือสำคัญ ซึ่งในที่นี้ก็คือชิปประมวลผลประสิทธิภาพสูงของ NVIDIA ที่มันจำเป็นมาก ๆสำหรับการเทรน การรันโมเดล เอ ไอ ต่าง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
Gen Z เขาเข้าใจจุดนี้ดีครับว่านี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญยิ่งยวดเลยสำหรับเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกในอนาคต เขาก็เลยเหมือนกำลังลงทุนในหัวใจของการปฏิวัติ เอ ไอ เลยทีเดียว
เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนซื้อบริษัทขายเครื่องมือทำเหมืองในยุคที่ทุกคนกำลังแห่ไปขุดทองกัน แล้ว Meta หรือ Facebook เดิมล่ะคะ ตัว Facebook เองอาจจะไม่ใช่แพลตฟอร์มหลักของ Gen Z ละมั้งทำไมยังติดโผอยู่ได้คะ
จริงครับว่า Facebook อาจจะดูเป็นเมืองของผู้ใหญ่ไปแล้วในสายตา Gen Z เนาะ แต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับว่า Meta เขายังเป็นเจ้าของ Instagram อยู่
อ๋อ ใช่ใช่ Instagram ยังใช้กันเยอะ
ใช่ครับ ซึ่งยังคงเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่สำคัญมาก ๆ ที่ Gen Z ใช้งานกันอย่างหนาแน่นเลย นอกจากนี้เนี่ยการเดิมพันครั้งใหญ่กับ Metaverse ถึงแม้จะยังดูเอ่อห่างไกลแล้วก็มีคำถามเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ดูเงียบ ๆ ไปเหมือนกัน
ครับ แต่ก็ยังสะท้อนความทะเยอทะยานที่จะสร้างอินเทอร์เน็ตยุคถัดไป ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่มันก็ยังดึงดูดความสนใจของคนรุ่นใหม่ ที่โตมากับโลกดิจิทัลได้อยู่เสมอ แม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้างก็ตามครับ
เป็นการลงทุนที่มองทั้งปัจจุบันคือ Instagram แล้วก็อนาคตคือ Metaverse สินะคะ ตัวสุดท้ายในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ คือ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี ดูเหมือนจะเป็นคู่แข่งของ NVIDIA แล้วก็ Intel มาตลอดเลย
ใช่ครับ เอ เอ็ม ดี อาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งในตลาดชิปนะครับ แต่ก็เป็นขวัญใจของกลุ่มเกมเมอร์ แล้วก็คนในแวดวงเทคโนโลยีมานาน ด้วยจุดเด่นเรื่องประสิทธิภาพที่คุ้มค่า
อ่า ใช่ค่ะ สายเกมจะชอบกัน
ครับ แล้วก็การเป็นมวยรองที่แบบสู้ไม่ถอย พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเนี่ย มันทำให้ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้ใช้ ที่เขาให้ความสำคัญกับ performance per dollar แล้วก็มองหาทางเลือกนอกเหนือจากเจ้าตลาดเดิมๆ การที่ เอ เอ็ม ดี ติดอันดับมาเนี่ย มันก็สะท้อนว่า Gen Z ไม่ได้มองแค่แบรนด์ที่ดังที่สุดอย่างเดียว แต่ยังมองหาคุณค่า แล้วก็สนับสนุนการแข่งขันในตลาดด้วยครับ
โอเค ครบ แปด ตัวในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีอีก สอง ตัวที่หลุดออกมาจากกลุ่มนี้ คือ Disney ดี ไอ เอส กับ Netflix เอ็น เอฟ แอล เอ็กซ์ ซึ่งเป็นกลุ่มความบันเทิงไลฟ์สไตล์ เริ่มที่ Disney ก่อนเลยค่ะ บริษัทที่ดูเก่าแก่ขนาดนี้ยังมีมนต์ขลังสำหรับ Gen Z อยู่อีกเหรอคะ
มีแน่นอนครับ แล้วก็อาจจะมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะ ดิสนีย์ไม่ใช่แค่สวนสนุกหรือการ์ตูนเก่าๆนะครับ แต่เป็นเจ้าของจักรวาลแห่งเรื่องเล่าที่ทรงพลังมหาศาลเลย
จักรวาลเรื่องเล่า
ใช่ครับ ทั้ง Marvel Star Wars Pixar ซึ่งล้วนเป็นคอนเทนต์ที่ Gen Z เติบโตมาด้วยแล้วก็ผูกพันอย่างลึกซึ้งเลย การเปิดตัว Disney Plus ก็เป็นการปรับตัวเข้าสู่ยุคสตรีมมิ่งที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ทำให้แบรนด์และคอนเทนต์เหล่านี้ยังคงอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขาอยู่ การลงทุนในดิสนีย์มันก็เลยเหมือนการลงทุนในความทรงจำและจินตนาการที่พวกเขารัก บวกกับโมเดลธุรกิจสตรีมมิ่งที่มันตอบโจทย์ด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการลงทุนในทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ไอ พี ที่แข็งแกร่งมาก ๆ แล้ว Netflix ล่ะคะ อันนี้คงไม่ต้องสงสัยเลยมั้งคะว่าทำไมถึงติดอันดับ
ใช่ครับ อันเนี้ยชัดเจนมาก Netflix คือผู้ปฏิวัติพฤติกรรมการเสพสื่อของคนทั้งโลกอย่างแท้จริงเลย Gen Z เนี่ยคือโตมาในยุคที่การดูคอนเทนต์แบบ on demand มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
ครับ Netflix ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพในการเลือกดูสิ่งที่ชอบ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มาก ๆ ที่ต้องการความสะดวก ความหลากหลาย และก็การควบคุมประสบการณ์การรับชมด้วยตัวเอง การลงทุนใน Netflix ก็เลยสะท้อนการยอมรับในโมเดลธุรกิจ ที่มันเปลี่ยนโลกและก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ ครบแล้วทั้ง สิบ หุ้นยอดนิยมของ Gen Z นะคะ ทั้ง Tesla Apple Amazon Nio Disney Microsoft Nvidia Netflix Meta แล้วก็ เอ เอ็ม ดี ทีนี้ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้ค่ะ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีคิด มุมมองของคนรุ่นนี้บ้างคะ
จุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแก่นสำคัญเลยนะครับ คือมันยืนยันแนวคิด invest in what you know and believe in อย่างชัดเจนมาก ๆ เลยครับ
ลงทุนในสิ่งที่รู้และเชื่อมั่น
ใช่ครับ Gen Z ไม่ได้เลือกหุ้นจากเอ่อรายงานของนักวิเคราะห์ หรือคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเป็นหลัก แต่เลือกจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย พวกเขาใช้สินค้าหรือบริการนั้นจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน อย่าง Apple Amazon Netflix หรือเชื่อในวิสัยทัศน์หรืออุดมการณ์ที่บริษัทนั้นนำเสนอ เช่น Tesla NIO หรือ Nvidia กับเรื่อง เอ ไอ
ค่ะ
และก็เห็นโอกาสในการเติบโตของเทคโนโลยีหรือเทรนด์นั้น ๆ อย่าง Microsoft กับ Cloud เอ ไอ หรือ Meta กับ Metaverse มันเป็นการลงทุนที่สะท้อนตัวตน ค่านิยม และก็มุมมองต่ออนาคตของพวกเขาอย่างแท้จริงเลยครับ
มันเหมือนกับว่า พอร์ตการลงทุนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกถึงตัวตนหรือ self expression ไปด้วยเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทนทางการเงินอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
แล้วก็น่าสังเกตว่าพวกเขาดูจะไม่ค่อยยึดติดกับชื่อเสียงเก่าแก่หรือแบรนด์ที่เป็นตำนานเท่าไหร่เลย ถ้ามีแบรนด์ใหม่ที่น่าสนใจอย่าง เอ็น ไอ โอ หรือมีเทคโนโลยีใหม่ที่น่าตื่นเต้น เขาก็พร้อมจะกระโดดเข้าไปลงทุนเลย
ใช่เลยครับ ความไม่ยึดติดกับอดีต และก็การมองไปข้างหน้าอย่างชัดเจน นี่คือลักษณะเด่นของเขาเลย พอร์ตของ Gen Z มันก็เลยเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนเมกะเทรนด์สำคัญสำคัญของโลกตอนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด Tesla เอ็น ไอ โอ การครอบงำของเทคโนโลยีและ Ecosystem Apple Amazon Microsoft การปฏิวัติของ เอ ไอ Nvidia Microsoft เอ เอ็ม ดี การเปลี่ยนแปลงรูปแบบความบันเทิง Netflix Disney แล้วก็การเปิดกว้างต่อแบรนด์ระดับโลกอย่าง เอ็น ไอ โอ ด้วยครับ
อืม มีข้อมูลเสริมนิดนึงที่น่าสนใจจากบทความต้นทางด้วยค่ะ เขาบอกว่าหุ้น เก้า ใน สิบ ตัวนี้นี่ รู้สึกจะยกเว้น เอ็น ไอ โอ นะตอนที่บทความเขียนนะคะ สามารถลงทุนได้ในประเทศไทย ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า ดี อาร์ หรือ Depository Receipts ซึ่งซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยเงินบาทได้เลย เรื่องนี้มีความหมายยังไงบ้างคะ
อ๋อ ดี อาร์ หรือใบแสดงสิทธิในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้ลงทุนไทยเราเนี่ยเข้าถึงหุ้นต่างประเทศชั้นนำได้สะดวกขึ้นมาก ๆ เลยครับ
สะดวกขึ้นยังไงคะ
คือแทนที่เราจะต้องไปเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นต่างประเทศโดยตรง ซึ่งมันอาจจะมีขั้นตอนที่เอ่อยุ่งยากนิดหน่อย หรือมีค่าธรรมเนียมที่สูง เราก็สามารถซื้อขาย ดี อาร์ เหล่านี้ ผ่านบัญชีซื้อขายหุ้นไทยที่เรามีอยู่ได้เลย
อ๋อ ใช้บัญชีเดิมได้เลย
ใช่ครับ เหมือนซื้อขายหุ้นไทยตัวหนึ่งเลย ใช้เงินบาทมีสภาพคล่องพอสมควร แล้วก็จุดเด่นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาระบุไว้นะครับ คือกำไรจากการขาย ดี อาร์ หรือ Capital Gain เนี่ยได้รับการยกเว้นภาษี
เอาจริงเหรอคะ
ครับ ตามข้อมูลที่ระบุไว้นะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงผลตอบแทนสุทธิที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศโดยตรงบางช่องทาง ที่อาจจะต้องเสียภาษีกำไรในส่วนนี้ไป
โห ถือเป็นข่าวดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับนักลงทุนไทยที่สนใจหุ้นระดับโลก ที่ Gen Z กำลังจับตามองอยู่แบบนี้ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกพอร์ตของ Gen Z กันไปพอสมควรแล้วนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าการลงทุนของคนรุ่นนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับชีวิต ความเชื่อ แล้วก็การมองอนาคตอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ พวกเขาให้ค่ากับนวัตกรรมที่จับต้องได้ แบรนด์ที่สร้างความผูกพัน แล้วก็เทคโนโลยีที่จะมากำหนดทิศทางของวันข้างหน้า
ใช่ครับ แม้ว่าในปัจจุบันเนี้ย Gen Z อาจจะยังไม่ใช่กลุ่มนักลงทุนที่มีเม็ดเงินใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับ แต่แนวทางการเลือกและเหตุผลเบื้องหลังการลงทุนของพวกเขาเนี่ยกำลังส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนออกมาเลย การจับตาดูว่าคนรุ่นนี้กำลังให้ความสนใจกับอะไรกำลังใช้เวลาใช้เงินไปกับอะไร อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับ ในการมองเห็นคลื่นลูกต่อไปหรือเมกะเทรนด์ของโลกได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่มันจะกลายเป็นกระแสหลัก
อืม
เพราะว่าอีกไม่นานเขาก็จะกลายเป็นกำลังซื้อสำคัญ และก็ผู้กำหนดทิศทางตลาดอย่างเต็มตัวแน่นอนครับ
การที่พวกเขาเลือกจากสิ่งที่ใช้จริง เชื่อจริง แล้วก็เห็นโอกาสจริงเนี่ย มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะ
ใช่ครับ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้เหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ นอกเหนือจาก สิบ บริษัทที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันมีบริษัทอื่น เทคโนโลยีอื่น บริการอื่น หรือเทรนด์อื่น ๆ อีกไหม ที่กำลังค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของ Gen Z ตอนนี้แบบเงียบ
อืม อืม
ๆ โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้สังเกตเห็น หรือยังไม่ถูกพูดถึงในวงกว้าง แต่กำลังรอวันที่จะเติบโต และก็กลายเป็นดาวเด่นดวงต่อไปในพอร์ตการลงทุนของคนรุ่นใหม่ ในอนาคตอันใกล้นี้ การมองหาสัญญาณอ่อนๆ เหล่านี้ในพฤติกรรมของ Gen Z เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบโอกาสการลงทุนครั้งต่อไปก็ได้นะครับ